ลักษมีพรหมรักนิรันดร์ตอนที่ 909 ที่โรงพยาบาลมาริชกาโทรบอกนีลามไม่ต้องกังวลเพราะตัวเธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนีลามโล่งใจบอกเธออยากจะคุยกับริชีมาริชกาส่งโทรศัพท์ให้ริชีนีลามบอกให้เขาด้วยความไม่พอใจว่าเธอบอกเขาหลายครั้งแล้วไม่ให้ไปที่หมู่บ้านแต่เขาก็ไม่ฟังริชีบอกมันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องช่วยปาราวตีนีลามบอกให้ริชีกลับบ้านเดี๋ยวนี้ริชีบอกเขายังกลับไม่ได้เพราะครูรัศมียังไม่ฟื้นได้สติและไม่มีใครดูแลปาราวตีนีลามยืนกรานให้ริชีกลับบ้านและวางสายไปชาลูออกมาจากห้องพักของรัศมีสงสัยว่าปาราวตีอยู่ที่ไหนมาริชกาคิดว่าวันนี้เธอควรจะได้ใช้เวลาอยู่กับริชีแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนั่นเพราะปาราวตีกับรัศมีต่อมารัศมีฟื้นได้สติตะโกนร้องเรียกปาราวตีพยาบาลปลอบรัศมีว่าปาราวตีสบายดีตำรวจหญิงมาหารัศมีบอกให้เธอไม่ต้องกังวลปาราวตีนั้นปลอดภัยดีรัศมีจะออกไปหาแต่ตำรวจให้รัศมีเล่าสิ่งที่รันชีตทำกับเธอก่อนรัศมีเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ตำรวจฟังที่บ้านโอเบอรอยนีลามบอกทุกคนว่าริชีกำลังจะกลับมาแล้วคาริชมาบอกนีลามว่าเธอคิดว่าริชีจะยังไม่กลับมาในทันทีเพราะปาราวตีกับรัศมีจะต้องหาข้ออ้างเพื่อไม่ให้ริชีกลับมาดาดีบอกให้คาริชมาอย่าพูดเป่าหูนีลามคาริชมายืนยันว่าเธอคิดว่าริชีจะยังไม่กลับมาที่โรงพยาบาลริชีกับมาริชกาพาปาราวตีมาที่หน้าห้องพักของรัศมีตำรวจขอบคุณริชีที่เขาช่วยจับกุมรันจีตบอกรัศมีฟื้นได้สติแล้วปาราวตีเข้าไปหารัศมีในห้องริชีจะตามเข้าไปแต่มาริชกาได้รับโทรศัพท์จากคาริชมาบอกริชีว่านีลามหัวใจวายริชีกับอายุธได้ยินก็ตกใจริชีบอกให้พยาบาลดูแลรัศมีและรีบเดินจากไปพร้อมกับมาริชกาและอายุธในห้องพักผู้ป่วยรัศมีกอดปาราวตีบอกเธอไม่ได้เป็นอะไรปาราวตีชื่นชมริชีให้รัศมีฟังรัศมีถามปาราวตีว่ามิสเตอร์โอเบอรอยอยู่ที่ไหนเพราะเธออยากจะขอบคุณเขาพยาบาลบอกว่าเขากับคนอื่นๆกลับเมืองมุมไบไปแล้วชาลูมาหารัศมีและกอดรัศมีด้วยความดีใจรัศมีถามชาลูว่าเธอได้พบกับมิสเตอร์โอเบอรอยหรือไม่ชาลูปฏิเสธบอกพวกเธอจะต้องมีโอกาสได้พบเขาอีกอย่างแน่นอนพยาบาลบอกรัศมีว่าเธอสามารถกลับบ้านได้แล้วชาลูจะจ่ายเงินค่ารักษาแต่พยาบาลบอกว่ามิสเตอร์โอเบอรอยจ่ายเงินให้แล้วต่อมาที่บ้านของรัศมีคุณย่าดีใจ ที่ลัศมีชาลูปารวตีกลับมาอย่างปลอดภัยลัศมีบอกว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพราะมิสเตอร์โอเบอรอยชาลูถามคุณย่าว่าใครที่จะช่วยเหลือคนแปลกหน้าแบบนี้ได้คุณย่าบอกเพราะมิสเตอร์โอเบอรอยเห็นปารวตีเป็นเหมือนลูกสาวของเขาลัศมีบอกชาลูว่าเธอรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้พบกับมิสเตอร์โอเบอรอยเพราะเขาเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเธอทางด้านริชีอายุธมาริชกากลับมาถึงมุมไบกำลังนั่งรถแท็กซี่กลับบ้านริชีติดต่อคาริชมาไม่ได้อายุธก็ติดต่ออนุชกาไม่ได้เช่นกันจากนั้นริชีได้รับโทรศัพท์จากปารวตีถามว่าทำไมเขาถึงรีบกลับริชีบอกเพราะเขามีธุระด่วนปารวตีบอกแม่เธออยากที่จะคุยกับเขาริชีบอกเขาจะคุยในภายหลังก่อนที่จะวางสายไป ต่อมาเมื่อริชีกลับมาถึงบ้านเห็นนีลามนั่งอยู่ที่ห้องโถงจึงถามแม่ว่าเป็นอย่างไรบ้างนีลามบอกเธอไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นคาริชมาบอกมันเป็นแผนการของเธอเองที่โกหกเพื่อจะให้เขากลับบ้านในทันทีอายุธไม่พอใจบอกคาริชมาว่าแม่ทำให้พวกเขาวิตกกังวลมากและพวกเขาก็รีบกลับมาเพราะกลัวว่าป้านีลามจะเป็นอะไรไปคาริชมาถามอายุธว่าเขาไม่ได้เป็นห่วงนีลามบ้างเลยหรือเพราะทุกคนที่บ้านก็เป็นห่วงพวกเขาเช่นกันริชีบอกคาริชมาว่าการโกหกก็คือโกหกและมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนีลามบอกว่าเธอบอกให้เขาอย่าไปที่หมู่บ้านแต่เขาก็ไม่ฟังเธอเขาทำให้ทุกคนเป็นห่วงริชีบอกเขาไปเพื่อช่วยชีวิตปารวตีนีลามถามว่าเขาไปช่วยปารวตีทำไมเพราะเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขาและเขาก็ไม่ได้เป็นพ่อจริงๆของปารวตีริชีจะแย้งแต่นีลามให้เขาหยุดพูดเขาไม่ควรเอาชีวิตไปเสี่ยงริชีบอกหัวใจของเขาบอกให้เขาไปช่วยปารวตีนีลามบอกเขาไม่ได้นึกถึงตัวเองหรือครอบครัวเลยดาดีบอกให้นีลามปล่อยเรื่องนี้ไปเพราะริชีก็กลับมาแล้วนีลามบอกดาดีว่าตั้งแต่ปารวตีมาอยู่ที่บ้านของพวกเราริชีก็สนใจแต่ปารวตีและไม่เคยเชื่อฟังเธอเลยลัศมีนั้นมีความสำคัญมากกว่ามาริชกาอย่างนั้นหรือมาริชกาก็ขอให้นีลามหยุดต่อว่าริชีเพราะตัวเธอไม่ได้เป็นอะไรนีลามบอกริชีว่ามาริชการักเขามากแต่เขาก็กลับทิ้งมาริชกาให้อยู่คนเดียวเธอหวังว่าวันนี้เขากับมาริชกาจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเพื่อทำให้ความสัมพันธ์พวกเขาแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่เขาทำในวันนี้มันไม่ถูกต้องและไม่ควรจะเกิดขึ้นนีลามก็เดินจากไปด้วยความไม่พอใจ ลักษมีตอนที่ 910 ที่บ้านของลักษมีทุกคนนั่งกินอาหารค่ำด้วยกันปาราวตีเล่าเหตุการณ์ให้คุณย่าฟังตอนที่ริชีจัดการกับรันจีตและลูกน้องคุณย่าบอกว่ามิสเตอร์โอเบอรอยกล้าหาญมากปาราวตีบอกก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวรันจีตเธอได้ตบหน้ารันจีตด้วยคุณย่าได้ยินก็ประหลาดใจชาลูมีความสุขเธอบอกว่าเธอจะให้รางวัลแก่ปาราวตีลักษมีตำหนิชาลูที่สอนผิดๆถามว่าถ้าวันข้างหน้าปาราวตีต่อสู้กับเด็กอื่นๆแล้วจะทำอย่างไรปาราวตีบอกลักษมีว่าเธอจะไม่ต่อสู้กับเด็กคนอื่นๆแต่เธอจะต่อสู้กับคนไม่ดีเท่านั้นต่อมาชาวบ้านหลายคนมาที่บ้านลักษมีเพื่อเยี่ยมปาราวตีปาราวตีบอกชาวบ้านว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรและรันจีตถูกตำรวจจับตัวไปแล้วชาวบ้านต่างคุยกันว่าซูเมเป็นคนอันตรายกว่ารันจีตปาราวตีบอกซูเมจะต้องถูกจับด้วยชาลูบอกชาวบ้านว่ามิสเตอร์โอเบอรอยช่วยพวกเขาเอาไว้มากชาวบ้านต่างสงสัยว่ามิสเตอร์โอเบอรอยคือใครชาลูก็บอกชาวบ้านว่าเขาเป็นพ่อของโรฮันซึ่งปาราวตีเรียกเขาว่าพ่อที่บ้านโอเบอรอยริชีมาที่ห้องของโรฮันโรฮันกอดริชีด้วยความดีใจและพูดชื่นชมที่ริชีช่วยปาราวตีสำเร็จริชีบอกเป็นเพราะคำอธิษฐานของโรฮันกับดาดีที่ทำให้ปาราวตีปลอดภัยโรฮันบอกเขาทำในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ริชีบอกการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่ดีมาริชกามาหาโรฮันบอกให้เขานึกถึงตัวเองด้วยถ้าหากเขาจะช่วยเหลือผู้อื่นโรฮันก็ตอบตกลง ทางด้านอายุธมาที่ห้องของเขาอนุชกามีท่าทีไม่พอใจถามว่าทำไมเขาถึงจะต้องไปช่วยปาราวตีด้วยตัวเธอไม่มีความหมายสำหรับเขาอย่างนั้นหรืออายุธถามว่าเธอสงสัยว่าเขามีคนอื่นอย่างนั้นหรืออนุชกาปฏิเสธบอกเธอแค่วิตกกังวลและไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เขาไม่พอใจอายุธบอกเขารู้สึกเหนื่อยและขอตัวเดินจากไปที่บ้านของลักษมีลักษมีบอกชาลูว่ามิสเตอร์โอเบอรอยเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพวกเธอแต่พวกเธอยังไม่ได้ขอบคุณเขาเลยชาลูบอกให้ลักษมีโทรไปขอบคุณมิสเตอร์โอเบอรอยในตอนนี้เพราะมันยังไม่ดึกลักษมีบอกเธออยากจะขอบคุณเขาต่อหน้ามากกว่าชาลูบอกให้ลักษมีไม่ต้องคิดมากและทำตามที่เธอบอกต่อมาที่บ้านโอเบอรอยริชีอยู่ในห้องขอบคุณมาริชกาที่ช่วยเหลือเขา มาริชกาบอกริชีว่าเขาเป็นสามีของเธอและเป็นคนที่เธอรักมากที่สุดในโลกเธอไม่สามารถปล่อยให้เขาตกอยู่ในอันตรายได้เธอจึงได้ตามเขาไปที่หมู่บ้านริชีถามว่าเธอไปที่นั่นทันเวลาได้อย่างไรมาริชกาบอกเธอได้รับความช่วยเหลือจากนักสืบริชีขอบคุณเธออีกครั้งมาริชกาบอกพวกเขาเป็นสามีภรรยากันไม่จำเป็นจะต้องขอบคุณหรือขอโทษเธอหวังว่าเขาจะไม่เผชิญกับอันตรายอีกและเธอจะคอยปกป้องเขาตลอดไปจากนั้นมาริชกากอดริชีกำลังจะจูบเขาแต่โรฮันเข้ามาในห้องบอกให้ริชีเล่าเหตุการณ์ตอนที่ช่วยปาราวตีให้เขาฟังมาริชกาบอกให้โรฮันกลับไปนอนและริชีจะเล่าเรื่องให้เขาฟังในวันพรุ่งนี้โรฮันก็ยืนกรานมาริชกาจึงตอบตกลงที่บ้านของลัศมีบอกชาลูว่าโทรศัพท์ของเธอเสียตอนที่มันร่วงตกพื้นชาลูบอกเธอจะไปเอาโทรศัพท์ของเธอมาให้ลัศมีทันใดนั้นหัวหน้าหมู่บ้านกับภรรยามาหาลัศมีถามว่าปาราวตีเป็นอย่างไรบ้างลัศมีบอกปาราวตีสบายดีหัวหน้าหมู่บ้านบอกว่าลัศมีกล้าหาญมากและโชคดีที่มิสเตอร์โอเบอรอยมาช่วยพวกเธอเอาไว้เขาบอกให้เธอไม่ต้องกลัวรันจีตเพราะเขาจะให้ตำรวจดำเนินการกับรันจีตอย่างเข้มงวดภรรยาของหัวหน้าบอกลัศมีว่าพวกเขาจะอยู่ข้างเธอเสมอหัวหน้าหมู่บ้านบอกลัศมีควรจะได้รับการยกย่องลัศมีปฏิเสธบอกว่าคนที่สมควรจะได้รับการยกย่องนั้นควรเป็นมิสเตอร์โอเบอรอยมากกว่าจากนั้นหัวหน้าหมู่บ้านกับภรรยาก็ขอตัวกลับไปลัศมีบอกชาลูว่าเธอไม่ได้ทำอะไรที่ควรจะได้รับการยกย่องเลยชาลูบอกมันจำเป็นที่พวกเขาจะต้องตักเตือนซูเมที่บ้านโอเบอรอยมาริสกาผู้ชื่นชมโรฮันที่เขาช่วยริชีทำให้ริชีช่วยปาราวตีสำเร็จริชีเล่าเหตุการณ์ตอนที่เขาช่วยปาราวตีให้ฟังบอกว่ารันจีตจะใช้มีดแทงเขามาริชกาตกใจถามริชีว่าเขาพูดจริงหรือไม่ริชีบอกเขาพูดจริงแต่ลัศมีอยู่ที่นั่นด้วยจึงทำให้เขาไม่เป็นอะไรมาริชกาถามริชีว่าลัศมีคนไหนโรฮันบอกให้ริชีเล่าต่อริชีบอกว่าลัศมีขว้างแจกันใส่รันจีตจากนั้นมาริชกาก็มาที่นั่นพร้อมกับตำรวจมาริชกาบอกว่าเรื่องจบลงแค่นี้และให้โรฮันกลับไปนอนโรฮันบอกว่าเขาอยากจะนอนที่นี่ด้วยมาริชกาก็ยอมตอบตกลงริชีขอบคุณมาริชกามาริชกาบอกโรฮันนั้นเป็นลูกของพวกเขาและเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกัน นีลามอยู่ในห้องบอกคาริชมาว่าเธอกังวลที่นักบวชบอกว่าริชีกำลังตกอยู่ในอันตรายและเธอยังไม่ได้บอกเรื่องนี้แก่มาริชกาคาริชมาบอกว่านักบวชไม่ได้บอกวิธีแก้ไขให้พวกเขานีลามโทรถามนักบวชว่าเขาพบวิธีแก้ไขดวงชะตาของริชีแล้วหรือยังนักบวชบอกเขาพบวิธีแล้วเขาจะสวดมนต์ทั้งคืนจากนั้นเขาจะให้สร้อยข้อมือแก่ริชีเพื่อทำให้ข้อหนักของริชีเบาบางลงนีลามวิตกกังวลบอกคาริชมาว่าพวกเขาจะต้องใช้วิธีนี้จนกว่าจะพบวิธีที่ขจัดข้อหนักทั้งหมดได้คาริชมาบอกให้นีลามไม่ต้องกังวลนีลามบอกพรุ่งนี้เธอจะไปเอาสร้อยข้อมือจากนักบวชมาให้ริชีสวมไม่อย่างนั้นเธอจะไม่ปล่อยให้เขาออกจากบ้านลัศมีตอนที่ 911 คืนนั้นริชีกับลัศมีนอนหลับและต่างฝันถึงตอนที่พวกเขาอยู่ที่โกดังแต่พวกเขาไม่เห็นหน้ากันและกันทั้งสองสะดุ้งตื่นสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงฝันแบบนี้ริชีเห็นข้อความจากลัศมีจึงออกมาที่ระเบียงพบว่าลัศมีส่งข้อความมาขอบคุณที่เขาช่วยปาราวตีเขาจึงตอบกลับไปว่าเธอไม่จำเป็นจะต้องขอบคุณเพราะปาราวตีก็เป็นเหมือนลูกสาวของเขาลัศมีสงสัยว่าทำไมเขาถึงยังไม่นอนเธอส่งข้อความถามว่าเขามีเรื่องวิตกกังวลอะไรหรือไม่ริชีบอกทุกอย่างเรียบร้อยดีแต่เขาแค่ฝันและตื่นขึ้นมาเขาถามว่ารันชีตอยู่ในคุกแล้วใช่ไหมลัศมีบอกว่าใช่และเธอเองก็ฝันเช่นเดียวกันเธอจึงตื่นขึ้นมาริชีสงสัยว่าทำไมลัศมีถึงฝันเช่นเดียวกับเขาและมันเป็นไปได้อย่างไรลัศมีสงสัยว่ามิสเตอร์โอเบอรอยกับเธอจะฝันเรื่องเดียวกันหรือไม่ริชีถามเธอว่าการที่พวกเขาฝันในเวลาเดียวกันมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ลัศมีส่งข้อความกลับว่าเธอฝันว่ารันชีตผลักเธอไปชนเขาตอนที่อยู่โกดังริชีบอกเขาเองก็ฝันเรื่องนี้เช่นกันและมันเป็นไปได้อย่างไรที่พวกเขาฝันเรื่องเดียวกันในเวลาเดียวกันลัศมีตอบกลับว่าเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันจากนั้นเธอให้เขาลืมทุกอย่างไปเพราะเรื่องมันผ่านไปแล้วและให้เขาไปนอนริชีบอกถ้าเธอมีปัญหาก็ให้บอกเขาได้วันต่อมาที่บ้านของลัศมีปาราวตีอยู่หน้าหิ้งเทวรูปอธิษฐานขอให้เธอได้พบกับพ่อชาลูผ่านมาเห็นจึงถามว่าขอพรอะไรจากพระเป็นเจ้าปาราวตีปฏิเสธที่จะบอกและวิ่งหนีไปลัศมีมาถามชาลูว่าเกิดอะไรขึ้นชาลูถามว่าทำไม ปาราวตีถึงอธิษฐานบ่อยๆลักษมีบอกปาราวตีคงต้องการอะไรบางอย่างชาลูถามว่ามันคืออะไรลักษมีบอกเธอก็ไม่รู้ชาลูบอกว่าตัวเธอจะต้องรู้ให้ได้ลักษมีอธิษฐานขอให้ปาราวตีสมหวังในสิ่งที่ต้องการที่บ้านโอเบอรอยริชีอยู่ในห้องนึกถึงตอนที่ปาราวตีบอกเขาว่าเธออยากจะมีพ่อแบบเขาเขาคิดว่าปาราวตีคิดถึงพ่อตัวเองมากและเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อทำให้พ่อของปาราวตีกลับมาหาเธอเขาอยากให้ปาราวตีกับลักษมีมาอยู่ที่นี่เพื่อที่พวกเธอจะได้ไม่ถูกคนอย่างรันจีตก่อกวนแต่เขาจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรเขารู้สึกผูกพันกับปาราวตีมากและปาราวตีเองก็ทำให้เขามีความสุขมาก ริชีครุ่นคิดและพบวิธีที่จะพาทั้งสองเข้ามาอยู่ในเมืองอายุธมาหาริชีเห็นริชีดูมีความสุขก็สงสัยริชีบอกเขากำลังจะทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้ปาราวตีกับลักษมีมาอยู่ในเมืองอายุธบอกเขาไม่ได้เห็นริชียิ้มมานานแล้วและริชีควรที่จะพาปาราวตีมาที่นี่ทางด้านนีลามมาที่บ้านของนักบวชนักบวชมอบสร้อยข้อมือให้เอาไปสวมให้ริชีเพื่อจะปกป้องนีลามถามนักบวชว่าการทำแค่นี้จะเพียงพอหรือไม่นักบวชบอกมันเป็นวิธีที่ดีในตอนนี้แล้วเขาจะหาวิธีอื่นโดยเร็วนีลามตอบตกลงคิดว่าริชีจะต้องปลอดภัยที่บ้านของลัศมีได้รับโทรศัพท์จากราโนถามว่าปาราวตีเป็นอย่างไรบ้างลัศมีบอกว่าปาราวตีปลอดภัยดีสงสัยว่าราโนรู้เรื่องได้อย่างไรราโนบอกเพื่อนของเธออยู่ที่หมู่บ้านโทรมาบอกเธอเรื่องที่ปารวตีถูกลักพาตัวแล้วคนที่ช่วยปารวตีนั้นคือใครลัศมีบอกว่ามิสเตอร์โอเบอรอยซึ่งเป็นพ่อของโรฮันราโนตกใจถามว่าเป็นริชีอย่างนั้นหรือลัศมีปฏิเสธบอกว่าเขาเป็นคนดีมากราโนบอกเธอจะคุยกับปรีทามเรื่องที่เธอจะกลับไปเยี่ยมที่หมู่บ้านลัศมีตอบตกลงและวางสายไปลัศมีคิดว่าเธอยังไม่เคยถามชื่อของมิสเตอร์โอเบอรอยเลยฝ่ายราโนก็สงสัยว่าถ้าคนที่ไปช่วยปาราวตีไม่ใช่ลิชีแล้วจะเป็นใครเพราะรันจีตกับซูเมเป็นคนที่อันตรายมากที่บ้านโอเบอรอยนีลามบอกคาริชมากับดาดีว่านักบวชมอบสร้อยข้อมือให้เธอเพื่อเอามาให้ริชีสวมมันจะช่วยบรรเทาเคราะห์ร้ายได้จนกว่านักบวชนั้นจะพบวิธีแก้ไขด้วยวิธีอื่น ดาดีบอกลัษมีเคยเป็นเกราะป้องกันให้ริชีและถ้าลัษมีอยู่ริชีก็ไม่จำเป็นต้องหาเกราะป้องกันอย่างอื่นนีลามบอกลัษมีเป็นตัวซวยทำให้ริชีตกอยู่ในอันตรายดาดีถามว่าแล้วใครที่ทำให้ริชีตกอยู่ในอันตรายและเมื่อวานนี้เพราะลัษมีก็ไม่อยู่ด้วยว่าแล้วเมื่อวานลัษมีปกป้องริชีได้อย่างไรในเมื่อลัษมีไม่อยู่แล้ว ดาดีบอกว่าเธอเองก็รู้สึกแปลกใจเช่นกันที่ริชีปลอดภัยและบางทีลัษมีอาจจะปกป้องริชีในรูปลักษณ์อื่นก็ได้คาริชมาบอกนีลามว่าต่อให้โลกพังทลายดาดีก็ยังคงรักและชื่นชมลัษมีอยู่ไม่ว่าลัษมีนั้นจะทำไม่ดีก็ตาม